ไปหาตัวมาเดี๋ยวนี้ ว่าใครเป็นคนบุกรุกเข้าไป ฉันเจอพระเอกนิยายในห้องขัง ยิ่งได้เห็นก็ยิ่งน่าทึ่งแฮะ
ยิ่งได้เห็นก็ยิ่ง
ที่นี่เหมือนคุกตรงไหนกันนะ
ที่นี่เหมือน
ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้จะเป็นคุกแต่เพราะว่าอยู่ในสังคม
ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้ ระบบ
ชั้นสูงที่มีกษัตริย์และขุนนางละมั้งก็เลยรับประกันความสบาย
ที่มีกษัตริย์ ก็เลยรับ
ในระดับที่เทียบเคียงได้กับขุนนาง
ในระดับที่เทียบ
ทั้งอาหารและของหวานที่หรูหรา
ทั้งอาหารและของ
รวมถึงการเดินเล่นและงานอดิเรกต่างๆ
รวมถึงการเดินเล่นและงาน
ถึงจะเป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกตาเพราะทุกคนอยู่ในชุดนักโทษก็เถอะ
ถึงจะเป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกตาเพราะทุกคนอยู่ในชุด
เพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ย เป็นกลิ่นที่ออกมาใหม่งั้นเหรอ ใช่แล้ว หอมใช่ไหมล่ะ
ตกใจหมด ช่วงนี้ฉันได้ยินคำว่ารักแรกบ่อยจังแฮะ เมื่อคืนริคดอเรียนก็เอาแต่น้ำตาคลอพร้อมกับพูดว่ามันเป็นครั้งแรกของผมไม่หยุด
ถ้าตามเนื้อเรื่องปกติ
ถ้าตามเนื้อเรื่องปกติ
มันก็น่าจะนำไปสู่อะไรบางอย่าง
มันก็น่าจะนำไปสู่
เหมือนนิยายโรแมนติกเรื่องอื่นๆ
เหมือนนิยายโรแมน แต่นิยายเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้หรอกนี่นะ เป็นเพราะวงแหวนพัฒนาการยังไงล่ะ ด้วยกลไกเวทมนตร์ที่ผูกมัดริคดอเรียนเอาไว้ในห้องขัง ริคดอเรียนต้องปลดวงเวทพัฒนาการนี้ก่อนถึงจะออกไปจากคุกได้
และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปลดเครื่องพัฒนาการนั้นได้
และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปลด
ในฐานะคู่แห่งโชคชะตาที่ถูกเลือก
ในฐานะคู่แห่งโชคชะตา
ซึ่งคนผู้นั้นก็คือนางเอกตามต้นฉบับนั่นเอง
ซึ่งคนผู้นั้นก็คือนางเอกตาม
เพราะเธอคนนั้นเขาก็น่าจะได้ออกไปจากที่นี่
เพราะเธอคนนั้นเขาก็น่าจะได้
ในอีกสี่ปีให้หลัง
จากที่นี่ ในอีก
พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็อยู่ในห้องขัง
พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็อยู่ในห้องขัง
งั้นเลยนี่นะ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองได้ออกไปตอนไหน
แต่ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองได้
แถมยังไม่รู้ด้วยว่าโดนจับข้อหาอะไร ดูจากที่ถอนหายใจ เธอคงจะคิดเรื่องออกจากคุกอยู่สินะ บารอนพาสลาดิส ข้อหา ฉ้อโกง อย่าพูดว่าออกจากคุกสิคะ มันเหมือนว่าเราเป็นนักโทษจริงๆเลยไม่ใช่หรือไง ก็เป็นนักโทษจริงๆนี่นา ขอฉันนั่งด้วยได้ไหม ถ้าคุณเล่าเรื่องสนุกๆให้ฉันฟังน่ะนะ โอ้ ถ้าเป็นเรื่องสนุกๆแล้วก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าฉันเป็นคุณหนูแล้วก็ต่อให้นั่งมองกระจกทั้งวันก็คงสนุกน่าดูแล้ว ความงดงามที่เปล่งประกายนั่น ไม่เห็นจะสนุกสักนิดเลย งดงามงั้นเหรอ ฉันว่ามันก็ทั่วไปนะ หวัดดีเฮียน่า สวัสดีค่ะ ทั่วไป นี่คุณลุงไม่มีเรื่องอะไรสนุกๆจริงๆหรอคะ มีอะไรบ้างนะ ใช่แล้วเรื่องเกี่ยวกับดอมูริสล่ะ เป็นยังไง ดอมูริส ตระกูลดยุคดอมูริส เป็นหนึ่งในสามตระกูลดยุคของจักรวรรดิแห่งนี้ และเป็นตระกูลที่ร้ายกาจที่สุดในต้นฉบับ ถ้าอยากออกจากคุกและใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ฉันก็ควรทำความเข้าใจเนื้อหาของต้นฉบับให้ดีก่อนใช่ไหมนะ โอ้โอ้ กุหลาบดำแห่งจักรวรรดิดอมูริส ยังไงก็ตาม ล่าสุดกุหลาบดำก่อเรื่องขึ้นมาอีกแล้ว ได้ยินว่าเมื่อนานมานี้ดอมูริสกวาดซื้อลังเพชรพลอยมาจากตลาดมืด อะ เดี๋ยวนะ เขาว่ากันว่าในของที่ดอมูริสกวาดซื้อมา มีเทียร่าที่ฝ่าบาททำหายไปอยู่ด้วยแหละ หือ ถ้าเป็นเทียร่าของจักรวรรดิก็หมายถึงอันที่นางเอกเจอในบ้านของตัวร้าย ตามเนื้อหาต้นฉบับสินะ ถึงแม้ว่าทางราชวงศ์จะไปตรวจค้นคฤหาสน์ดอมูริสทันทีที่มีข่าวลือแพร่ออกไป แต่สุดท้ายก็ไม่เจออะไรเลยก็ตาม เขามีความมั่นใจมากเลยล่ะ เป็นผู้ชายที่ร้ายกาจจริงๆ หมายถึงท่านชายดอมูริสน่ะนะ ก็แหงนะสิ ในต้นฉบับเขาเป็นตัวร้ายที่ร้ายกาจที่สุดเลยนี่นา แต่ว่าข่าวลือน่ะไม่ได้มีแค่นั้นนะ คุณตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย เคยได้ยินเรื่องสมบัติที่แท้จริงของดอมูริสหรือเปล่า เขาว่ากันว่านอกจากท่านชายแล้วดยุคมูริสยังมีลูกสาวอยู่อีกหนึ่งคน งั้นเหรอคะ ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วสิ น้องสาวของตัวร้ายน่ะ อดีตอันน่าเศร้าของตัวร้าย ถึงจะเป็นตัวละครที่ตายไปเพราะโรคเรื้อรัง ตั้งแต่ก่อนที่ต้นฉบับจะเริ่มก็เถอะ อืม ว่าแต่ว่าดอมูริสขโมยเทียร่างั้นเหรอ เรื่องราวมันกำลังดำเนินไปตามต้นฉบับอยู่สินะ คราวนี้เล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังบ้างสิ การผจญภัยที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้น่ะ มันสนุกหรือเปล่า อ๋อ สนุกสิคะ สนุกมากๆเลยล่ะ ก็สถานที่แห่งนั้น มันไม่มีแม้แต่หน้าต่างสักบานเลยนี่ คุณลุงคะ คือว่าคุณพอรู้วิธีที่จะทำให้ได้พบกับหัวหน้าผู้คุมไหม สวัสดี คุณไม่อยากออกไปเดินเล่นบ้างเหรอคะ อ่า เป็นร่างนั้นอยู่งั้นเหรอเนี่ย ฉันอุตส่าห์เดินเข้ามาอย่างเท่แท้ๆ ต่อให้ติดสินบนมากแค่ไหน แต่ฉันก็มาที่คุกใต้ดินทุกวันไม่ได้อยู่ดี วันนี้ไม่ได้ครับ เพราะงั้นฉันถึงใช้เวลาสามวันกว่าจะกลับมาที่นี่ได้อีกครั้ง แยกง่ายมากเลยแฮะ แถมยังไม่มีสวิตช์อะไรเลยด้วย ใจเย็นๆสิ ส่งเสียงกลเป็นอย่างเดียวหรือไง อะไรกันก็ฟังเข้าใจนี่นา ว่าแต่ทำไมคุณถึงไม่พูดภาษาคนล่ะ แค่ฟังเข้าใจอย่างเดียวเหรอ ทั้งที่กำลังจ้องฉันเขม็ง แต่กลับเชื่อฟังดีจังเลยแฮะ อืม คุณชอบขนมปังไหม ฉันแอบหยิบไม่สิ ฉันหยิบมาจากในครัวนิดหน่อยน่ะ รู้สึกเหมือนเป็นหัวขโมยเลย <laughs> เอาไหม ดูจากที่ฟังรู้เรื่องแบบนี้ ก็น่าจะพูดได้ด้วยสิ แล้วทำไมเขาถึงเอาแต่เห่าล่ะ ค่อยๆกินสิคะ เดี๋ยวก็ติดคอหรอก นั่นไง ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้กินช้าๆ เพราะเดี๋ยวมันจะติดคอนะ ฉันคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่คุณตะบือตะบันกินแบบนั้นแล้วว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้ โอ้ยอย่ากัดสิ ถ้ากัดอีกฉันจะตีนะ เข้าใจไหม ค่อยๆดื่มเข้าไป เอ่อ เออเออ คือว่า มะไม่ต้องป้อนน้ำแล้วครับ อ่ะ ดูเหมือนจะได้สติแล้วสินะ หือ ทั้งที่คุณกินไม่หยุดจากมือของฉัน จนถึงเมื่อกี้แท้ๆ เนี่ยนะ ถ้าถ้าไม่รับผิดชอบ ก็ ก็อย่ามาแตะต้องตัวผมสิครับ มีคนจะรับผิดชอบนาย อยู่ต่างหากแล้วล่ะนะ อย่างเช่น นางเอกของนิยายเรื่องนี้ หรือไม่ก็นางเอกของนิยายเรื่องนี้อีกนั่นแหละ เพราะเธอทั้งสวยทั้งใจดีแถมยังมีความสามารถ ก็เลยช่วยปลดเครื่องพัฒนาการให้คุณได้อีกนั่นน่ะ สมบูรณ์แบบไปเลยใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงฉันมาเที่ยวที่นี่ได้อย่างสบายใจมากขึ้น ที่นี่มืดมากเลยนะเนี่ย สำหรับนักโทษในอาคารหลักทุกคน มันเป็นเรื่องปกติที่จะได้รับทั้งอาหารแสนอร่อย เวลาน้ำชาและการได้ออกไปเดินเล่น แต่ริกโดเรียนกลับไม่ได้รับอนุญาตให้ได้รับของพวกนั้น ถึงมันจะเป็นเพียงอุปสรรคสำหรับตัวเอกในหนังสือ แต่คุณเองก็คงจะไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบนี้หรอก คือว่า ที่นี่มันไม่มืดเกินไปเหรอคะ นอกจากก็ยังได้กลิ่นตะไคร่น้ำอีก พวกนักโทษที่นี่น่ะ จะชอบออกไปเดินเล่นกัน วันละหนึ่งครั้งนะคะ ถึงมันจะมีแต่ต้นหญ้าแห้งๆ กับดอกไม้เหี่ยวๆก็เถอะ เพราะงั้นที่ฉันอยากถามก็คือ คุณอยากออกไปเดินเล่นไหม ถ้ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักโทษทุกคน งั้นมันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติสำหรับดิกดอเรียนด้วยสิ ถึงมันจะเป็นชีวิตที่ไร้สีสันและน่าเบื่อสำหรับฉันก็เถอะนะ เพราะคุณจะถูกริดรอนสิทธิ์ทุกอย่างจนกว่านางเอกจะปรากฏตัวออกมายังไงล่ะ คือว่าเดินเล่นคืออะไรเหรอครับ
ถูกริดรอนตั้งแต่เรื่องนั้นเลยเหรอ
หมายถึงการออกไปข้างนอกนะคะ แต่แต่ว่าผมออกไปข้างนอกไม่ได้ แล้วถ้าออกไปได้ล่ะคะ คุณจะออกไปหรือเปล่า ฉันน่ะคิดว่าความเงียบคือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นฉันจะเข้าใจว่าคุณอยากออกไปก็แล้วกัน ถึงฉันจะพูดแบบนั้นออกไปโดยไม่มีแผนอะไรเลยก็เถอะ แต่การเดินเล่นก็ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าผู้คุมก่อน ถึงจะขอเข้าพบ แต่เขาก็คงไม่ยอมให้เข้าพบง่ายๆ จะได้เจอหรือเปล่านะ เขาคงจะไม่รู้เรื่องที่ฉันแอบหลงไปยังคุกใต้ดินหรอกใช่ไหม แต่ไม่ว่ายังไงฉันก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ฉะฉันคือเอียนาที่มาขอเข้าพบค่ะ เอ่อ เลดี้เอียนาเชิญเข้าไปได้เลยครับ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ